นายกเนี่ยเรียกที่ไปกำชับการปฏิบัติ จริงๆท่านสั่งการลงมาในพื้นที่ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ให้กำชับการปฏิบัติให้ที่ลงมาดูในพื้นที่นะครับ วันนี้ก็มาจะให้ท่านผู้ว่าเนี่ยซึ่งเป็นแม่งาน ควบคุมการปฏิบัติเป็นเป็นเหมือนผู้บัญชาการเหตุการณ์ในพื้นที่ท่านจะรู้ปัญหาดี ท่านก็แถลงแผนให้ให้ดูในเรื่องที่ท่านนายก ให้ความใส่ใจและเป็นนโยบายของท่านเลยคือหนึ่งเรื่องปัญหายาเสพติดนะครับสองเรื่องปัญหาไฟป่าตอนนี้ที่ที่ที่เกิดที่เกิดขึ้น เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเรื่องยาเสพติด เราสามารถจับได้ถึงห้าสิบล้านเม็ดแล้วก็บรรจุภัณฑ์ที่เราเจอเนี่ย บรรจุภัณฑ์อันนี้มันเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ผลิตทางตอนเหนือของของประเทศเพื่อนบ้านเรา แต่มันไหลลงมาใต้ด้านทิศตะวันตกของเราเนี่ยลงมา ลงมา ใต้ลึกมากแสดงว่าทางด้านเหนือเนี่ย ความยาวของ ของแนวตะเข็บชายแดนเนี่ย สองพันแปด สองพันแปดร้อย กว่ากิโลนะครับเมียนมาเนี่ยทางเหนือเราบล็อกไว้ได้ ทางทางประเทศลาวอีก หนึ่งพันสี่ร้อย กว่ากิโลเราบล็อกไว้ได้ใช่ไหมครับงั้นยาเสพติดก็จะจะไหลลงมาทางภาคใต้ลงไปถึงระนอง ทีนี้เมื่อไหลลงไปถึงระนองก็แสดงว่าเมืองกาญเนี่ยบล็อกไว้ได้ ใช่ไหมครับบล็อกไว้ได้ก็เลยไหลไปทางระนองเดี๋ยวพี่ต้องไปการปฏิบัติให้เตรียมแผนเรื่องของการการไหลของยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านปัญหายาเสพติดเนี่ยมันไม่ได้ผลิตในบ้านเราเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนเพราะว่ามันมีสถานการณ์การสู้รบเขาเขาก็เลยต้องผลิตเพื่อเพื่อหาหาทุนที่จะไว้ไว้ในการสู้รบนั่นก็เลยเป็นปัญหาที่กระทบกับเรามากๆนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของยางเนี่ยที่ท่านที่ที่ยางเถื่อนยางที่เข้ามาเป็นผ่านประเทศที่สามทรานสิตผ่านก็ให้ดูดูในเรื่องของการผ่านด่านอ่าเรื่องของการ ค่าธรรมเนียมต่างๆซึ่งซึ่งของสรรพากรกรมศุลกากรจะเป็นคนดูแลท่านท่านผู้ว่าก็บริหารจัดการไว้ไว้แล้วทำความเข้าใจกันแล้วแล้วก็ในด่าน ด่านเรื่องยาเสพติดเราก็เดี๋ยววันนี้พี่จะไปดูที่ด่านที่บอกว่าด่านตรงจุดเราจะมีด่านสาม สี่ ห้าเนี่ยที่เป็นด่านที่สามที่สี่ที่ห้าที่จุดสามแยกทองผาภูมิแต่ตัวนี้เป็นตัวด่านด่านใหญ่ซึ่งเป็นที่รวมของเส้นทางจะต้องมาผ่านตรงนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นด่านที่ต้องเป็นด่านถาวรแล้วก็ไม่มีสองมาตรฐานนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครเป็นข้าราชการมาขับรถมาเราจะต้องให้ความร่วมมือในการตรวจค้นท่านผู้ว่าท่านท่านวางวางวางหลักไว้เลยเราคุยกันแล้วคุยความร่วมมือทั้ง ฝ่ายปกครองทหารตำรวจรวมกันหมดไม่ใช่ตำรวจขับรถมาไม่ตรวจไม่ได้ถ้าเป็นรถส่วนตัวก็ต้องก็ก็ต้องมีการตรวจค้นก็ถือว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่จะสกัดสกัดได้ได้ทุกอย่างแล้วก็เรื่องหนี้นอกระบบนะครับหนี้นอกระบบเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าจะเป็นวันสุดท้าย ที่จะให้ลงทะเบียนท่านสามารถลงทะเบียนได้ทั้งที่ว่าการอำเภอที่จังหวัดแล้วก็ที่โรงพักทุกแห่งงั้นวันที่ยี่สิบเก้าจะเป็นวันสุดท้ายที่ให้ลงลงทะเบียนอของหนี้นอกระบบแล้วเราจะดำเนินการรายงานขึ้นไปเพราะกระทรวงมหาดไทยเป็นแม่งานตรงนี้นะครับก็หนี้หนี้มรดกแล้วก็พยายามบริหารจัดการอยู่ท่านผู้ว่าแล้วก็ทางตำรวจก็จะเป็นเป็นหลักในในในเรื่องนี้เนี่ยสามสี่อย่างเนี่ยที่ท่านที่ท่านกำชับพี่มานะครับ
สถานการณ์ที่ลงแล้วเนี่ย <coughs> มันมีความรุนแรงเหมือนกับที่ท่านนายกเป็นห่วงไหม
มามามาฟังบรรยายสรุปแล้วก็ที่พี่ขึ้นฮอตอนที่พี่ขึ้นฮอเนี่ยก็ได้วนวนมาเนี่ยจุด hotspot ของไฟก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่เพราะฉะนั้นวันนี้เราเราโชคดีที่มันมีฝนตกในพื้นที่ด้วยแล้วก็ทางทางทหารเองก็เข้าลงในพื้นที่ทาง ป่าไม้ทางจังหวัดทุกทุกหน่วยท่านได้ได้ลงในพื้นที่วันนี้จากร้อยจุดในวันก่อนวันนี้เราเห็นจุด hotspot เนี่ยประมาณสักสามจุดเองก็ถือว่าหายไปเยอะนะครับก็อยากให้ส่งคงมาตรฐานตัวนี้เอาไว้นะครับเราฝากท่านผู้จัดการภาคเจ็ดในเรื่องของเรามีฮอก็บินตรวจลุกให้ดูซะ เราพื้นที่ของที่นี่ ภูมิประเทศมันมันเป็นป่าไผ่แล้วอากาศมันแห้งมากโอกาสที่จะเกิดไฟมันมีสูงแล้วการเข้าไป take action เมื่อเกิดไฟแล้วเนี่ยมันเข้าไปในพื้นที่ยากมากก็เมื่อกี้ท่านท่านท่านบอกแล้วว่าทางกรมการปกครองปภก็ส่งฮอมาช่วยสองลำในการ